แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วย เราจะมาลงคลิปกันให้ดูทุกวันเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินจ้าโอเค scatter เรามีหมดแล้วรับปังๆไปเลย11,000กับ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะกลับพบกับเราเช่นเคยจ้า วันนี้เราที่ซุปเปอร์กอล์ฟได้กับทุน 800 บาทวันนี้นะคะเริ่มต้นกันที่ bet 30 บาทก่อนก็แล้วกันจับไปลุยกันเลยจ้ะแม่ขอวันนี้ปังปังปัวๆนะคะมา ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่เอาคูณ 6 มารอแล้วแม่ตัวจ่ายเป็นยังไงตัวเอสุดยอดคูณ 6ไปโอ้โห จัดหนักจัดเต็มนะคะรอบแรกของเรารับเต็มๆไปเลยนะ 3,513 บาทเลย ปังไม่ไหวจ้ะแม่ขอเพิ่ม bet เป็น 40 นะคะถ้าได้กำไรแล้วรู้สึกว่ามันไหลลื่นเพิ่ม bet ตามใจได้เลยนะมา แต่ถ้าเกิดว่าใครทุนน้อยก็สามารถเล่น bet น้อยๆก่อนได้นะจ๊ะมีตั้งแต่ bet 1 บาทขึ้นไปเลือกได้เลยไม่บังคับจ้ะแม่สวยจ้ายังไงคูณ 6 มารอแล้วแม่ยังไงขอให้เป็นหมวกโอ้โห จัดเต็ม มาจริงแม่มาจริงรับก้อนโตมาอีกจ้ะแม่ 4,448 บาท ปังไม่ไหวปังไม่ไหวเอาไปกันต่อเลยขอเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆโอ้โหดอกนี้มาอีกแล้วแม่ bet 50ยังไงอันนี้ คูณ 8 มารอแล้วแม่เป็นตัวไหนใจเรา โอเคก็ยังได้อยู่ รับก้อนโตมาเลยจ้ะแม่ 1,445 บาทเลยปังไม่ไหวปังไม่ไหวอ่ะขอเพิ่ม bet เป็น 70 เลยแล้วกันมานะ สวัสดีทุกๆคนด้วยที่เข้ามารับชมคลิปของเราเนี่ยใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยขอให้ปังทุกคนนะจ๊ะสาธุเลยมาโอ้สวยจัดเอาไหลลื่นไป ไหลลื่นไปแม่ เอาเลิศจัดคูณ 5 มารอแล้วยังไงคูณ 11 มารอแล้วเป็นยังไงหมวกมาอีกแล้วคูณ 11 บวกไปโอ้โห จัดเต็มแม่ เอาอีกนะฮะรับมาเต็มๆเลย 9,306 บาทปังไม่ไหวจ้ะแม่ปังไม่ไหวขอเพิ่ม bet เป็น100โอ้โห scatter เข้า scatter เข้า bet 100แม่หมุนฟรีไป10ทีจ้านะเกมนี้ชื่อว่าเกม Super Golf Dice นะของค่าย PC ใครชอบอยากจะลองตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะเขารอรับ True Money Wallet ด้วยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะอยากลองตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีทุนก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะดูกันเพลิดเพลินสนุกสนานกันนะจ๊ะ มาคูณ 9 มารอแล้วยังไง ตัวจ่ายยังไม่ลงไม่เป็นไร ไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อจอร์จจัดกันต่อเลยโอ้โหไหลดีมากๆแม่เมื่อกี้ทุนแค่800ยังไงคูณ 9 มารอแล้วดอกนี้ยังไงโอ้โหคูณ 17 มารอแล้ว 10 มาคูณ 17 ไป เลิศมากแม่ รับก็โตมาเลยนะ 4,230 บาทไปกันต่อจ้า scatter ยังไม่หมดอีก 6 ทีชิวๆ ปังไม่ไหวปังไม่ไหวเอ้าคูณไปแม่จัดหนักจัดเต็ม รับก้อนโตมาอีก 5,695 บาทเลย ปังไม่ไหวจ้ะแม่ไปต่ออีก4ที คูณ800กำไร 30,000 คูณ17มาสวยมากแม่ นะคะใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเรากดติดตามช่องเราไว้เลยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยเราจะมาลงคลิปกันให้ดูทุกๆวันเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินจ้าโอเค scatter รอบนี้หมดแล้วรับปังๆไปเลย 11,000 กับ 55 บาทนะคะปังไม่ไหวขอตัวไปถอนก่อนก็แล้วกันนะ 30,000 ตอนนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าบ๊ายบาย